เพิ่มชื่อถอนชื่อภายในวันที่เท่าไหร่คะ ต้องรู้ที่เรา บางคนเนี่ยไม่มีชื่อสิทธิ์ง่ายๆคือไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าใครไปขอเพิ่มชื่อที่หน้าหน่วยเลือกตั้งทำได้ไหมคะ ในวันเลือกตั้งที่หน้าหน่วยได้กรณีไหนคะ กรณีเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ให้ดูด้วยในหลายๆส่วนนะคะก็มีความรู้ของพวกเราเนาะหลายๆคนที่ดู
เอาละครับยิ้มครับยิ้มหน่อยครับ1 2 3
ถ่ายวีโอแป๊บนึงครับ หนึ่งสองสามเอาถ่ายได้ โอเค
เอานะครับ
ครับครับ
อ๋อมาแล้วใช่ไหมคะ
เอา
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับ ให้ปอ
พี่ชูชูหน่อย
ตลาดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาไปซอยยืดเนาะ มีซอยยืดหน่อย
โอเค
โอเคครับ ขอชื่อหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ รณรงค์ใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะจากทางเทศบาลค่ะ วันที่ 11 พฤษภาอย่าลืมนะคะ
รับนิดนึง
ถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปหน่อยตัวสูงด้วย
โอเค
พี่ผู้หญิงด้วยก็ได้ครับ มาจากเทศบาลครับรณรงค์เรื่องการเลือกตั้งนะครับ
ครับผม
เอานะครับ1 2 3 ครับ
โอเค ครับ ครับ
เอาเหรอ
โอเคไม่เป็นไร โอเค
ขอชื่อได้ไหมครับ ประสิทธิ์คำแก้ว
เดี๋ยวเดินลงรวมเป็นกลุ่มๆพี่ต้นเข้า จะได้แบบแลดูเยอะๆหน่อย
โอเคครับ
บาลครับรณรงค์เกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ ฝากแผ่นพับด้วยนะครับ
ในวันที่ 11 พฤษภาคมจะมีการเลือกตั้ง
ระวังรถนะครับ
ลืมไปใช้สิทธิ์นะจ๊ะ
เห็นไหม
ครับสวัสดีครับคุณลุง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม จะแจกไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วไม่เป็นไรครับแจกคู่มือสำหรับคนที่
เพื่อจะได้แนะนำคนอื่นครับ
ในพื้นที่อะครับเนาะเราเป็นหน้าที่ที่เราต้องประชาสัมพันธ์ครับ
โอเคครับ
ทางเทศบาลนะคะ มารณรงค์ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พฤษภาคม
ไปทุกรอบนี่ โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ องุ่นออกรวงแล้วนะครับ
ครับพอแล้ว
เพราะเมื่อกี้เขาถามว่าที่ได้